เผยชีวิตล่าสุดบิ๊กโจ๊กหลังเก็บตัวเงียบพ้นเก้าอี้รองผู้บัญชาการตำรวจ วันที่ 20 สิงหาคมที่สำนักงานซิทราลอเฟิร์มทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กภายหลังมีราชกิจจานุเบกษาให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจและพ้นจากราชการตำรวจว่าได้มีการติดต่อกับทางอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจกันล่าสุดเมื่อ 10 วันที่แล้ว โดยเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันตามปกติ ทนายตั้มเผยอีกว่าจากการพูดคุยกับบิ๊กโจ๊กมีความเครียดพอสมควรแต่เป็นคนสู้ชีวิตเดี๋ยวก็หาทางกลับมาได้ เมื่อถามว่าได้พูดคุยถึงแนวทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรหรือไม่ ทนายตั้มกล่าวว่าขอไม่ตอบผ่านสื่อให้ไปถามเจ้าตัวเอง ทั้งนี้เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมมีราชกิจจานุเบกษาประกาศคำสั่งปลดบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแล้วให้พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 67 ขณะที่ สราวุธ การพาณิชย์ รองผู้บัญชาการตำรวจเรียกประชุมคณะกรรมการสอบสวนวินัย บิ๊กโจ๊ก พร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเตรียมเรียกสอบพยานเพิ่มอีก 5 ปากคาดสรุปผลได้ภายในสิ้นเดือนสิงหาคม